สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Kittiya Worasan นะคะ รหัสนักศึกษา 623110080202 นะคะ จากสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา ชั้นปีที่ 3 ห้อง 2 นะคะ โดยวันนี้จะมานำเสนอการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม Unplugged Coding นะคะ ในหัวข้อเรื่องเตรียมตัวไปเข้าค่ายค่ะ โดยกิจกรรม Coding เตรียมตัวไปเข้าค่ายนะคะ ก็เพื่อที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้การออกแบบ การวางแผน การตัดสินใจ เรียกว่าอะไรคือสิ่งของที่จำเป็นและสิ่งของที่สำคัญที่สุดนะคะ เมื่อถึงเวลาที่ต้องรีบเก็บของใส่กระเป๋าส่วนตัวในภาวะฉุกเฉินนะคะ โดยการเรียนการสอนการออกแบบนะคะ การออกแบบการเรียนการสอน Unplugged Coding นะคะ จะบูรณาการสู่ทุกกลุ่มเลยสาระการเรียนรู้เลยค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น 3 ประเด็นนะคะ ก็คือ 1. มีทางรอดจากอุบัติภัย เช่น นักเรียนจะปฏิบัติตนเมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมอย่างไรนะคะ 2. มีทางรอดจากอุบัติเหตุ เช่น การเดินทางมาจากโรงเรียนอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ หรือว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้อะไรแบบนี้ค่ะ 3. มีทางรอดจากสุขภาพสิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม เช่น ฝุ่น PM 2.5 เพิ่มขึ้น หรือว่าจะเป็นการป้องกันตัวจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ How to เล่นกิจกรรมนะคะ ก็คือจะเป็นการ เล่นยังไงนะคะ ในหัวข้อของกิจกรรม Coding เตรียมตัวไปเข้าค่ายสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โดยใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะคะ ตัวชี้วัดการเรียนรู้นะคะ ก่อนอื่นเราต้องทราบตัวชี้วัดก่อนเลยนะคะ CS Algorithm นะคะ การแก้ปัญหา การคิดอย่างเป็นลำดับขั้นตอน คิดเป็นระบบ คิดเป็นเชิงตรรกะ แล้วก็การออกแบบอัลกอริทึมสำหรับปัญหารอบตัวนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องผูกติดกับการเขียนโปรแกรม โดยมีระดับการวัดผลแต่ละชั้นปีแตกต่างกันไปนะคะ โดยม.1 ก็สามารถแก้ปัญหาอย่างง่าย โดยใช้การลองผิดลองถูก หรือว่าจะเป็นการเปรียบเทียบ การแสดงลำดับขั้นตอนการทำงาน หรือว่าเป็นการแก้ปัญหาอย่างง่าย โดยใช้ภาพ อาจจะเป็นภาพสัญลักษณ์ หรือว่าเป็นข้อความค่ะม.2 ก็จะ up level ขึ้นมานิดนึง ก็จะสามารถแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม หรือการแก้ปัญหาอย่างง่าย โดยใช้ภาพสัญลักษณ์ หรือข้อความ เหมือนกันค่ะ แล้วก็ม.3 ก็คือสามารถแสดงอัลกอริทึมในการทำงานหรือการแก้ไขปัญหาอย่างง่าย โดยใช้ภาพหรือข้อความเหมือนกันค่ะ ต่อไปจะเป็นสาระการเรียนรู้นะคะ จะบูรณาการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเสือเนตรนารี หรือว่าจะเป็น บำเพ็ญประโยชน์ นะคะ แล้วก็ควบคู่กับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ด้วยนะคะ ก็จะเป็นการคิดคำนวณด้วย จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็คือนักเรียนสามารถเลือกสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับตัวเอง เพื่อที่จะไปเข้าค่ายพักแรมได้นะคะ แล้วก็2นักเรียนสามารถคำนวณน้ำหนักของสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับตัวเองได้ ตามที่น้ำหนักที่เรากำหนดให้ได้ให้นะคะ ค่ะสำหรับแนวคิดด้านวิชาวิทยาการคำนวณที่เกี่ยวกับกิจกรรมนะคะ ก็คือจะเป็นการกำจัดข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องทิ้งไปค่ะ หรือจะเป็น abstraction นะคะ Algorithm Design ก็คือจะเป็นการออกแบบกระบวนการแก้ปัญหาค่ะ ส่วนสื่อและอุปกรณ์นะคะหนึ่งก็จะเป็นใบความรู้ สิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในสถานการณ์ต่างๆ เป็นใบกิจกรรม สถานการณ์จำลอง แล้วก็3ก็จะเป็นบัตรรูปภาพสิ่งของ ที่ระบุน้ำหนักนะคะ ตัวอย่างกิจกรรมนะคะ สถานการณ์จำลอง ในหัวข้อเรื่องเตรียมตัวไปเข้าค่ายนะคะ สถานการณ์คือในการเข้าค่ายพักแรมของลูกเสือเนตรนารีของโรงเรียนได้มีการจัดให้มีการเข้าค่ายพักแรมนอกสถานที่เป็นเวลา 3 วัน 2 คืน เพื่อให้ลูกเสือและเนตรนารีเนี่ยได้มีทักษะชีวิตในการ อยู่ร่วมกันและการเรียนรู้การใช้ชีวิตในการอยู่ร่วมกับคนอื่นนะคะ โดยกำหนดให้ลูกเสือเนตรนารีได้จัดเตรียมกระเป๋าเพื่อบรรจุสิ่งของเครื่องใช้เท่าที่จำเป็น โดยมีข้อกำหนดดังนี้นะคะ ในการจัดเตรียมกระเป๋าพร้อมบรรจุสิ่งของที่จำเป็น จะต้องมีน้ำหนักรวมกันได้ 10 กิโลกรัมพอดีค่ะ ไม่ขาดไม่เกินนะคะ โดยเราจะมีสิ่งของให้เลือกดังนี้มีทั้งหมด 18 อย่างค่ะ โดยถ้าเราจะไปสอนนักเรียนนะคะ เราก็จะทำการเป็นรูปภาพแล้วก็มีเป็นรูปภาพของสิ่งของ แล้วก็จะมีจำนวนน้ำหนักระบุไว้ในแผ่นภาพนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนทำการเลือกตัดสินใจแล้วก็คำนวณว่าควรจะเลือกอันไหนที่จำเป็นสำหรับการไปเข้าค่ายพักแรมนะคะ โดยจะมี 18 อย่างด้วยกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัว ชุดชั้นใน ยาทากันยุง สบู่ อาบน้ำ ผ้าห่ม รองเท้า ไฟฉาย มาม่า ขนม นม ไม่ว่าจะเป็นผลไม้อะไรต่างๆ แล้วก็กระเป๋าค่ะ อันนี้เราจะให้นักเรียนทำการเลือกแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ ค่ะ ในทางการจัดการเรียนรู้นะคะ อันดับแรกเลยจะเตรียมข้อมูลอุปกรณ์สิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในสถานการณ์ต่างๆ 2. ออกแบบไปกิจกรรมโดยกำหนดสถานการณ์จำลองเพื่อพร้อมเงื่อนไขให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามนะคะ แล้วก็จะจัดทำสื่อรูปภาพพร้อมทั้งกำหนดน้ำหนักของสิ่งของในรูปภาพตามสถานการณ์และเงื่อนไขที่กำหนดค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ หรือว่าจะเป็นวิธีการเล่นเกมเล่นกิจกรรมนั้นก็คือ 1 เลยเราจะให้นักเรียนอ่านโจทย์สถานการณ์และเงื่อนไขก็คือเงื่อนไขตัวที่ผ่านมาเมื่อกี้ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่เราตั้งขึ้น แล้วก็เราสามารถตั้งสถานการณ์ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ 2 ก็คือให้นักเรียนตัดสินใจเลือกรูปภาพสิ่งของที่คิดว่ามันจำเป็นที่สุดนะคะ ตามสถานการณ์ที่เรากำหนดให้บรรจุในลงในกระเป๋าของตัวเอง โดยมีข้อกำหนดว่าสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ที่เลือกจะต้องมีน้ำหนักเป็นไปตามเกณฑ์นะคะ ก็เกณฑ์ของเมื่อกี้ก็คือจะเป็น 10 กิโลกรัมนะคะ ไม่ขาดไม่เกินเนาะ 3 เมื่อนักเรียนทุกคนเลือกรูปภาพสิ่งของครบตามเงื่อนไขแล้ว เราก็จะให้นักเรียนนำเสนอสิ่งของที่เลือกพร้อมอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกอันนี้ทำไมถึงบางคนอาจจะเลือกไฟฉาย เราก็จะถามนักเรียนว่าทำไมถึงเลือกไฟฉาย ให้นักเรียนอธิบายเหตุผลว่ามันใช้ประโยชน์อะไรได้ 4 นะคะ คุณครูก็จะถามคำถามกระตุ้นการคิดค่ะ ชวนให้นักเรียนคิดวิเคราะห์ค่ะว่าสิ่งของอันนี้จำเป็นจริงๆไหม 5นะคะ คุณครูร่วมกับนักเรียนนะคะ ช่วยกันสรุปความรู้ที่ได้จากกิจกรรมนะคะ ก็คือ ช่วยกันสรุปจากที่ นักเรียนเลือกนะคะ ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงต่อไปนะคะคำถามกระตุ้นการคิดของนักเรียนนะคะ สถานการณ์ก็คือเราให้นักเรียนเลือกสิ่งของเครื่องใช้บรรจุลงในกระเป๋าของตนเอง โดยมีเงื่อนไขว่าสิ่งของทั้งหมดนั้นจะต้องมีน้ำหนัก 10 กิโลกรัมพอดี ไม่ขาดไม่เกินเนาะ คำถาม 1 สิ่งของนี้มีความจำเป็นอย่างไรกับตัวเอง ในการเข้าค่ายพักแรม 2 สิ่งของนี้มันมีประโยชน์ไหมกับการที่เราจะใช้ไปเข้าค่าย ตัวอย่างคำตอบนะคะ 1 เสื้อผ้า ตัวอย่างคำตอบของนักเรียนนะคะ 1 เสื้อผ้าเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อป้องกันความหนาว ตกกลางคืนมามันอาจจะหนาวอะไรแบบนี้เนาะ 2 ขนมเอาไว้กินตอนกลางคืนเผื่อว่าเราทานข้าวแล้วแต่เราไม่อิ่มเราก็มีขนมไว้กินตอนกลางคืนได้ค่ะ ค่ะ การวัดและการประเมินผลนะคะ นักเรียนสามารถเลือกสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นบรรจุลงในกระเป๋าของตนเอง ได้ถูกต้อง 2 นักเรียนสามารถคำนวณน้ำหนักและก็สิ่งของเครื่องใช้บรรจุลงในกระเป๋าได้ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ ก็คือ 1 เลย นักเรียนรู้จักเลือกสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับตัวเอง แล้วก็ 2 นักเรียนได้เรียนรู้การคำนวณน้ำหนักของสิ่งของต่างๆได้อย่างถูกต้อง 3 นักเรียนรู้จักแยกแยะว่าอะไรจำเป็น อะไรไม่จำเป็นสำหรับเรา แล้วก็สามารถนำความรู้ไปบูรณาการในการวางแผนให้เกิดประโยชน์กับตัวเองในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เราใช้งานอ้างอิงวิจัยจากเรื่องการพัฒนาสื่อการสอน Coding Unplugged นะคะ เรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ชื่อผู้วิจัยจะเป็นนางสาวนฤมล ปูปินตาค่ะ ตำแหน่งครูโรงเรียนชุมชนบ้านฟ่อนวิทยา ปีการศึกษา 2563 นะคะ ค่ะสำหรับหนูก็ขอจบการนำเสนอ ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ